อาลัวคุณไสยขนมไทยใส่ไอเดียแปลกจนอยากซื้อ คนทำยังไม่ขาย
ประเภทของหวานขนม
ไปไปไป
อาลัวขนมไทยนะครับมาดามชุบ ที่สมุทรสงครามเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับฮือฮา
มาอีกแล้ว พระเครื่องน่ะ
เออทำอาลัวพระเครื่องออกมานะครับนี่คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเลยไม่เหมาะสมสำนักพุทธก็ไม่เหมาะสมเป็นการเหยียด
โอ้โห
หมิ่น ทำให้เอาศาสนามาเกี่ยวข้องแต่ปรากฏว่าวันนี้ขนมอาลัว
จัดหนัก
มาดามชุบนะครับได้มีการปล่อยอาลัวแบบใหม่ออกมาท่านผู้ชมเห็นไหมครับตะลึงได้สายสิญจน์ก็มามัดเอาไว้เป็นเครื่องรางของขลังก็มีควายควิดด้วยควายธนู
โอ้โห ควายธนูอะ
เนี่ยมีแต้มไปด้วยหุ่นคู่ใส่ปากนะครับจะเป็นยังไงบ้างเป็นสาลิกาลิ้นทองหรือเปล่าว่านดอกทองก็ยังมีเลยนี่นะโอ้ยเผยแพร่ออกมาโลกคือฮาอยากจะกินบ้างสวยนะครับนี่นะแล้วก็กินแล้วมันจะเป็นไสยศาสตร์จริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้อันนี้เจ้าของร้านเขาบอกยังไม่ขายนะยังไม่ขายนะเอาให้ดูเฉยๆแต่ปรากฏว่าพระมหาไพรวันวรวันโนครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทันทีแล้วบอกว่า
อือหือ โอ้โห ใช่อะสิ อ๋อ ทำไมคะ
นี่อาตมาเนี่ยเป็นคนแนะนำนะครับให้เจ้าของร้านเขาทำเองคนที่ทำมาหากินสุจริตนะครับเราต้องสนับสนุนไม่แคร์หรอกว่าอย่างนั้นนี่นะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นนะครับพระเครื่องนี่นะไม่ได้ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวมันไปหมิ่นนะครับเรื่องของพุทธศาสนาด้วยเดี๋ยวจะมีความผิดนะนะครับแต่ไอ้คุณใสนี่ไม่ทราบได้เหมือนกันอืมแต่เขายังไม่ขาย
อืม อ๋อ อืม ถ้าขายแล้วคุณสุวิทย์กล้ากินหรือเปล่าล่ะคะ
เออครับเออเออถ้ามีสาลิกาลิ้นทองจะลองกล้าซะหน่อยแล้วไปป้ายคนอื่น
โอ้โหคุณสั่งเขาเลยขุนแผนกล่องหนึ่ง
อืม
<laughs> รับรองอ่ะตรึมสาวเยอะอืมกินเข้าไป
<laughs> เอาเหรอ สาธุ
จะเป็นยังไงบ้างนะอะไรเมื่อกี้ว่านดอกทองอะไรนะนะ
เออครับ เออเออเออ
เออควายธนูก็มี
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง